จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ จากหลายๆคลิปนะคะที่การเอาเนื้อปลาไปทำหลายๆเมนูนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนทำแกงส้มค่ะ นี่เลยอะไหล่ปลาของการนะคะ การก็แยกเนื้อออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วทีนี้การจะเหลือพวกหัวค่ะ เวลาเราซื้อปลานะคะ การ <laughs> จะซื้อปลาการจะสั่งพ่อค้าเลยการจะให้พ่อค้าเขาขอดเกล็ดออก แล้วก็ผ่าท้องควักเอาขี้ออก เอาไส้ออกนะ แต่เราขอไส้กลับมาด้วย ปลาแพงปลากระพง <laughs> กิโลนึงก็ตั้งหลายบาทเนาะเราทิ้งอย่างเดียวเลยคือเกล็ดปลาค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของก้างอะค่ะ หัว ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะพุงปลา กระเพาะปลาอะไรพวกนี้ค่ะ เอาหมดเลยค่ะ เดี๋ยวการจะเอามาแกงนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยค่ะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะคาว เนี่ยค่ะ พวกเป็นเหงือก พวกแก้ม พวกพุงเนี่ย ช่วงท้องเนี่ย เอามาแกงส้มค่ะ การแกงส้มแบบเพียวๆเลยนะ วันนี้การไม่ได้ใส่ผักเลยนะคะ นี่เตรียมไว้นะคะ ของการนะคะ ก้างปลาวันนี้ที่การเตรียมไว้ประมาณ2ตัวได้นะคะ นี่เลย พริกแกงส้มค่ะ ใช้ประมาณ1ขีดนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ วันนี้กันจะใช้ความเปรี้ยวหวานจากน้ำมะขามเปียก แล้วก็จะใช้ความเปรี้ยวหอมจากมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือแกงกันเลยจ้า ใส่น้ำค่ะ วันนี้การใช้กระทะแกงอีกเช่นเคยค่ะ การใส่ไปสักประมาณ1ลิตรค่ะ เราจะมาทำการละลายพริกแกงส้มกันก่อนนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงส้มกับกะปินะคะ ลงไปละลายเลยจ้า พริกแกงส้มที่การใช้วันนี้นะคะ เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ ใต้แบบใต้ไม่แท้นะ <laughs> แต่ก็ยังมีความเป็นใต้ๆอยู่นะ เพราะว่าเขามีขมิ้นค่ะ นี่เลยจ้า เพื่อนๆสามารถแกงได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบหัวปลาสดอย่างเงี้ย แกงใส่พริกแกงภาคกลางก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพริกแกงส้ม ถ้าพริกแกงส้มได้ก็จะดีมาก เพราะว่าเขาจะมีความเข้มข้นเนาะ ความร้อนแรง การจะเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากพริกแกงการจะเยอะ วิธีการแกงส้มของการนะคะ ง่ายๆ การว่าแกงส้มกับการอะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยจะเข้ากัน <laughs> วิธีการแกงของการง่ายๆนะคะ มีวิธีของการก็คือการทำน้ำแกงเสร็จเนี่ย การละลายน้ำแกงเสร็จปุ๊บ การจะปรุงรสชาติค่ะ โดยการจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ2ช้อน 2 3ช้อนค่ะ การจะปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสไว้ระดับหนึ่งก่อนนะคะ เติมน้ำปลานะคะ สักประมาณ 2 ช้อนเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะรอให้น้ำแกงเดือดนะคะ เพื่อนๆเห็นว่า พริกแกงข้นเกินไปน้ำน้อยเกินไปเติมน้ำได้ค่ะ ในจังหวะนี้เลยนะคะ แต่อย่ามากเกินนะคะ เดี๋ยวเวลาแกงออกมาแล้วน้ำก็จะใสจองแรงเดี๋ยวแกงน้ำไม่เข้มข้นนะคะ เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำแกงเดือดกลับขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนเบาไฟลงนะคะ เหลือไฟกลางค่ะ การจะใช้ไฟกลางนะ หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อะไหล่ปลานะคะ กดปลาให้จมน้ำค่ะ อย่าคนเขานะคะ ใช้วิธีการกดค่ะ กดลงไปนะคะ พอค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วปล่อยให้เขาเดือดนะคะ นี่ให้เขาเดือดไปก่อนค่ะ ชิ้นไหนที่ไม่จมน้ำเพื่อนกดค่ะ ใช้วิธีการกด อย่าคนห้ามคนเด็ดขาดเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แกงของการก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ปลาก็เริ่มมีความสุกแล้วนะคะ นี่ก็จะใช้วิธีการกดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แกงแบบนี้ค่ะ รับรองเลยค่ะว่ามีแต่ความหอมไม่มีกลิ่นคาวปลารบกวนแน่นอนเลยค่ะ เนี่ย วิธีการแกงปลานะคะ ยิ่งถ้าเป็นปลาล้วนๆแบบนี้ด้วยค่ะ แกงอ่ะก็ไม่ให้มีกลิ่นคาวเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องแบบว่าแกงให้ถึงเครื่องเนาะ แกงให้ถึงพริกแกงอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การก็จะโรยใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกเนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวเลยนะ คนเขาเบาๆนะคะ เล็กน้อยค่ะ อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาเขาจะเละหมด ค่ะ ทีนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนการปรุงแต่งรสชาติแล้วค่ะ นะคะ นี่การลองชิมดูแล้วว่ายังไม่มีความเปรี้ยวนะคะ การจะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกค่ะ อีก1ช้อนนะคะ จากนั้นการก็จะตามด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ จะแกงออกให้มีความเปรี้ยวเค็มนะคะ 1 ลูกค่ะ มะนาวที่การใช้นะคะ นะคะ รสชาติลองเพื่อนๆลองปรับแต่งดูนะคะ ของการจะออกเปรี้ยวเค็มนะคะ เมนูนี้ หลังจากเพื่อนๆเติมแล้วเพื่อนๆก็ลองชิมดูเนาะ การจะเพิ่มเกลือนะคะ อีกปลายช้อนชาค่ะ ค่ะนี่นะคะให้เพื่อนๆนะคะ ลองปรับแต่งรสชาติเลยค่ะ การจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ การจะบอกเลยค่ะว่าจะอร่อยมากเลยนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ ให้ออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ นี่นะคะ รอเดือดอีกทีนึงค่ะ ของการก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มอะไหล่ปลากระพงค่ะ นี่เลยทำกันง่าย ๆนะคะ หาปลาเค็มมาค่ะ หมูทอดมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ